มีกฎเหล็กข้อหนึ่งของหนังสยองขวัญที่เรามักจะตะโกนบอกกับตัวละครเสมอว่าอย่าเปิดประตู แต่ในชีวิตจริงเมื่อมีคนแปลกหน้าท่าทางดูสุภาพแล้วก็ใจดีมาเคาะที่ประตูบ้านคุณในวันที่พายุหิมะกำลังเข้า คุณจะกล้าใจร้ายแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าพวกเขาไหมคะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเล่มที่ไม่ได้แค่ทำให้คุณกลัวผี แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกกลัวความเกรงใจของตัวคุณเองอะค่ะ นี่คือนิยายที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์จาก Reddit สู่ Netflix นะคะ กับเรื่องราวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญอะที่สามารถเปลี่ยนบ้านอันแสนสุขของคุณให้กลายเป็นคุกทางจิตวิทยา หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า We Used to Live Here ค่ะ พวกเราเคยอยู่ที่นี่ของคุณมาคัส คลีเวอร์ค่ะ มาแกะรอยความหลอนเล่มนี้แบบ Deep Dive แล้วก็เจาะลึกประเด็นทางจิตวิทยาเบื้องหลังพฤติกรรมของตัวละครโดยที่แบบไม่สปอยจุดจบแล้วกันนะคะ ใครที่พร้อมแล้วเนี่ยเตรียมล็อกประตูให้แน่นเลยนะคะ แล้วตามไปฟังกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นขอปูพื้นฐานตัวละครในเรื่องนี้ก่อนนะคะ ตัวเอกเนี่ยก็คืออีฟ อีฟก็มีแฟนสาวชื่อชาลี ทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจทิ้งชีวิตที่วุ่นวายในเมืองนะคะ แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเก่าสไตล์วิกตอเรียนหลังใหญ่ บ้านหลังนี้เนี่ยราคาดีจนน่าตกใจเลยค่ะ มันทั้งเก่าแก่โอ่อ่าสวยงาม แต่มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ล้อมรอบด้วยป่าทึบค่ะ แล้วก็มีทางเข้าออกแค่ทางเดียว ตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะในทางจิตวิทยาค่ะ isolation เนี่ยหรือการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก คือปัจจัยแรกที่ทำให้คนเราเนี่ยเริ่มเปราะบางทางจิตใจ อีฟเองเนี่ยเธอก็เป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบ people pleaser อะคืออารมณ์แบบขี้เกรงใจ ปฏิเสธคนไม่เป็น แคร์ความรู้สึกคนอื่น และก็มักจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งค่ะ ส่วนชาลีแฟนสาวของเธอนะคะ ก็เป็นคนที่ยึดติดกับความจริง จุดเริ่มต้นของหายนะนะคะ ก็คือวันที่อีฟอะต้องอยู่บ้านคนเดียว
จู่ๆก็มีเสียงกริ่งที่หน้าประตูดังขึ้น
และเธอก็พบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ ยืนแบบตากลมหนาวอยู่หน้าบ้านน่ะ ก็นำโดยมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อโทมัสที่ดูแบบใจดี โทมัสก็บอกว่าผมเคยโตมาในบ้านหลังนี้ ผมแค่ขอพาภรรยากับลูกๆเนี่ยเข้าไปเดินดูรำลึกความหลังสักแป๊บได้ไหมครับ ไม่เกิน 15 นาที ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงคะ อีฟเองก็ลังเลค่ะ แต่ด้วยความแบบขี้เกรงใจของเธอเนาะ บวกกับท่าทางของพวกเขาก็ดูแบบไม่ได้มีพิษมีภัย เธอก็เลยเปิดประตูแล้วก็รับพวกเขาเข้ามา และนั่นก็คือวินาทีที่เธอทำผิดพลาดที่สุดในชีวิตค่ะ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือการไล่ระดับความหลอน คือช่วงแรกๆเนี่ยทุกอย่างดูปกติ ครอบครัวดูสุภาพชื่นชมการตกแต่งบ้านของอีฟนะคะ แต่พอได้นั่งคุยกันไปสักพักเส้นแบ่งหรือ boundaries อะค่ะ ก็เริ่มถูกทำลายไปทีละนิดทีละนิด ลูกๆของโทมัสเนี่ยก็เริ่มวิ่งเล่นขึ้นไปบนชั้นบนโดยไม่ขออนุญาต โทมัสก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ แต่ก่อน บ้านที่เขาเคยอยู่มันเคยมีสิ่งนี้สิ่งนี้วางอยู่ตรงนี้นะ และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ พวกเขาทำให้อีฟรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาอะรู้ความลับของบ้านหลังนี้ดีกว่าตัวอีฟที่เป็นเจ้าของเองซะอีก จาก 15 นาทีเป็น 30 นาที จาก 1 ชั่วโมงเป็นหลายชั่วโมง พายุหิมะก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ อีฟก็พยายามที่จะส่งสัญญาณว่าเชิญกลับไปได้แล้ว แต่พวกเขาเนี่ยก็กลับทำเป็นแบบไม่เข้าใจหรือแกล้งเมินเฉย หรือตอบแบบปัดๆไปที ความสยองมันอยู่ตรงนี้ละค่ะ มันไม่ใช่แบบผีที่โผล่มาตุ้งแช่ แต่มันคือ social horror ค่ะ มันคือความอึดอัดที่เราพูดออกไปไม่ได้อะมันแบบน้ำท่วมปาก กลัวว่าถ้าพูดแรงไปจะดูเป็นคนที่หยาบคาย จนกระทั่งอีฟเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วเป็นตัวฉันเองที่เป็นส่วนเกินของบ้านหลังนี้ ทีนี้มาวิเคราะห์พฤติกรรมตัวละครในเรื่องนี้กันนะคะ ในมุมมองจิตวิทยาก็มี 3 ประเด็นที่เราว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถึงปั่นประสาทคนอ่านได้ขนาดนี้ ประเด็นที่ 1 ก็คือการตอบสนองแบบยอมตามไปก่อน หลายคนก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดแบบหงุดหงิดใส่อีฟแบบว่าทำไมไม่ไล่ตะเพิดไปเลยตั้งแต่แรก แต่ในทางจิตวิทยานะคะ เมื่อมนุษย์เนี่ยเจอภัยคุกคามเนี่ย เราไม่ได้มีแค่ fight or flight หรือสู้แล้วก็หนีนะคะ แต่เรามีสิ่งที่เรียกว่า fawn response fawn ก็คือการพยายามที่จะประนีประนอม หรือทำตัวน่ารักเพื่อให้ภัยคุกคามนั้นน่ะสงบลง อีฟเนี่ยตกอยู่ในสภาวะนี้ค่ะ คือเธอกลัวว่าโดยสัญชาตญาณเนาะสมองจะสั่งให้เธอเนี่ยยิ้มสู้และยอมตาม เพื่อหวังว่าคนพวกนี้เนี่ยจะพอใจแล้วก็จากไปเอง ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมันกลับเป็นการเปิดช่องว่างให้ผู้บุกรุกเนี่ยก้าวล่วงมากขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่2นะคะ ตัวร้ายในเรื่องนี้ฉลาดมากเลยค่ะ คือพวกเขาเนี่ยใช้เขาเรียกว่า social norms หรือกฎเกณฑ์ทางสังคมเนี่ยมาเป็นอาวุธ สังคมเนี่ยมักจะสอนให้เราเคารพผู้ใหญ่เนาะคอยต้อนรับแขก คนกลุ่มนี้เนี่ยรู้จุดอ่อนนี้ดีค่ะ เลยใช้ความอาวุโสแล้วก็ความสุภาพเนี่ยมาบีบให้อีฟเนี่ยจนมุม นี่คือรูปแบบหนึ่งของ psychological manipulation แล้วมันก็น่ากลัวกว่าการใช้มีดมาขู่ เพราะมันทำให้เหยื่อเนี่ยสับสนว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วตัวเองก็มีสิทธิ์โกรธได้ไหมนะ ประเด็นที่ 3 ก็คือเมื่อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวของในบ้านเนี่ยก็มีเริ่มหายไป หรือแบบถูกย้ายที่ อีฟก็เริ่มสงสัยความทรงจำของตัวเองค่ะว่านี่มันคือการ gaslighting อะค่ะ การที่ทำให้เหยื่อเนี่ยสงสัยในสติสัมปชัญญะของตัวเอง บวกกับทฤษฎี The Uncanny ของ Sigmund Freud นะคะ ที่อธิบายความรู้สึกขนลุกเมื่อบ้านที่มันควรจะเป็นสถานที่ที่แบบเป็น safe zone ของเราที่เรารู้สึกปลอดภัยที่สุดนะคะ มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยที่สุดนะคะหนังสือเล่มนี้เขาพยายามทำให้บ้านเนาะกลายเป็นตัวละครที่น่ากลัว เพราะมันเริ่มที่จะปฏิเสธเจ้าของปัจจุบัน แต่เริ่มที่จะโหยหาเจ้าของเก่าแทน ความเจ๋งอีกอย่างก็คือที่มาของเรื่องนี้อะค่ะ เดิมทีคุณมาคัสเองนะคะ ก็เขียนเรื่องนี้ลงใน Reddit ห้อง No Sleep เนาะ เป็นซีรีส์ตอนๆชื่อเรื่องเดียวกันเลยค่ะ We Used to Live Here แล้วปรากฏว่าคนอ่านเนี่ยก็ติดงอมแงมเลยค่ะ ยอดโหวตถล่มทลาย คอมเมนต์กันเดือดมาก จนแบบไปเตะตาสำนักพิมพ์แล้วก็ค่ายหนัง ซึ่งล่าสุด Netflix นะคะ ก็ซื้อลิขสิทธิ์ไปทำหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้ตัวแม่อย่าง Blake Lively มารับบทนำ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะแสดงเป็น อีฟ นะคะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำเลยค่ะว่าควรอ่านเล่มนี้ก่อนดูหนังนะคะ เพราะ detail ความปั่นประสาทในหนังสือเนี่ยเราว่ามันน่าจะละเอียดอ่อนกว่าในภาพยนตร์แน่นอน สรุปนะคะ We Used to Live Here เนี่ยเหมาะกับใคร เราว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบหนังแนว Get Out Hereditary หรือ Midsommar ค่าย 24 อะค่ะ ที่ชอบเอาความน่ากลัวมาจากบรรยากาศแล้วก็คนแปลกหน้านะคะ 2 ก็คือคนที่ชอบนิยายแบบหักมุมอะพวก twisted ending ที่แบบเดาทางไม่ถูก และก็คนที่อยากฝึกภูมิคุ้มกันความขี้เกรงใจของตัวเองอะค่ะ อ่านจบแล้วคุณก็จะแบบกล้าที่จะปฏิเสธคนขึ้นอีกเยอะเลย สำหรับวันนี้ Book Dose ขอตัวไปเช็คหน้าต่างทุกบานในบ้านก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ